เอาละครับเพื่อนๆกลับสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปทำในส่วนของวิธีการทำตัวละครนะครับผมจะพูดพยายามพูดเอารายละเอียดทั้งหมดนะครับวิธีการทำตัวละครของ Ragnarok Rebirth นะครับในภาคนี้เนี่ยก็ทำตัวละครยังไงครับแตกต่างจากภาคใหม่หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะไปปูพื้นฐานพร้อมๆกันนะครับสำหรับมือใหม่ที่เข้ามานะครับและก็คนที่อยากจะคิดอยากจะเล่นเกมนี้นะครับว่าการทำตัวละครเนี่ยมันมียากง่ายมากเพียงไหนนะครับผมเอาละเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปดูคอนเทนต์ทุกอย่างเลยนะครับใครที่คิดว่าเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน เอ ซี เค Game Top Up นั่นเองครับเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับและอย่าลืมเช็คเครดิตเพจครับที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันถ้าเพื่อนๆเติมแล้วอย่าลืมให้เครดิตช่อง BLgamer ด้วยครับเพื่อนๆอาจจะได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองเอาละครับเดี๋ยวเรามาพูดกันในโหมดเริ่มแรกกันก่อนละกันครับโหมดปลดปล่อยพลังแฝงครับและหลายคนนะครับก็ได้ทำพลังแฝงเนี่ยไปเต็มสี่ดาวกันหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดกันว่าเราจะไปหาวัตถุดิบแล้วก็ทำตัวละครเนี่ยอัพพวกพลังแฝงของอาวุธประดับชุดเกราะต่างๆเนี่ยให้มันเต็ม สี่ดาวอย่างไรได้บ้างครับเดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปหาวัตถุดิบด้วยนะครับอันเริ่มแรกเลยนะครับเริ่มแรกเลยนะครับผมจะปูด้วยว่าเราจะเพิ่มดาวได้อย่างไรครับก็คือวัตถุดิบข้างล่างนี่แหละครับสามวัตถุดิบเนี่ยเราไปดูกันแล้วกันว่ามันได้จากที่ไหนนะครับส่วนใหญ่แล้วจะได้นะครับจากกาชาปองสองก็คือจะได้จากร้านค้านะครับสามก็คือจะได้จากการแยกอุปกรณ์ครับอุปกรณ์ที่เราหามานะครับค่อนข้างสำคัญนะถ้าเราไม่ลงอีเวนต์ในหนึ่งวันนะครับซึ่งอีเวนต์หลักๆในหนึ่งวันที่เราจะต้องลงเนี่ยก็คือบอส dungeon นั่นเองครับอ่ะอย่างเช่นตรงนี้นะครับที่เราจะต้องลงจริงๆนะก็คือ dungeon ตรงนี้ครับที่เราจะต้องลงก็คือส่วนใหญ่แล้วนะครับของอุปกรณ์ที่เราจะหามาปลุกพลังแฝงได้ก็คือระดับยากนั่นเองครับซึ่งสำหรับดันแรกนะครับผมก็อยากจะบอกว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องไปลงแบบทั่วไปนะลงแบบยากไปเลยนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ที่เราจะได้เนี่ยมันถึงจะสามารถนำมาทำพลังแฝงได้นั่นเองครับเพราะว่าอะไรครับเวลามันจะ drop เนี่ยมันจะ drop ของพวกแบบประมาณนี้นะครับ มันจะ drop ของที่เป็นพลังแฝงแถมมาด้วยนะครับผมถ้าเป็นอุปกรณ์แบบนี้นะครับจะไม่สามารถย่อยแล้วได้ในส่วนของอุปกรณ์สำคัญนะครับแต่ว่าเรสโซนะครับกับตัวนี้เนี่ยของคริสตัลเนี่ยสีเขียวนะครับจะไม่สามารถได้จากตัวอุปกรณ์ทั่วไปนะครับต้องได้จากอุปกรณ์ที่มีพลังแฝงอ่ะเดี๋ยวผมจะย่อยให้เพื่อนดูนะครับ วิธีการย่อยครับก็ย่อยแยกออกมาแบบธรรมดาเลยครับก็คือย่อยของแบบนี้ให้เมื่อสังเกตนะครับถ้าเป็นของเขียวที่มีพลังแฝงนะมันก็จะได้คริสตัลเขียวนะครับตรงนี้นะเห็นไหมคริสตัลเขียวก็จะออกนะครับแต่ถ้าเป็นสีขาวนะครับเป็นสีขาวแบบไม่มีพลังแฝงนะเห็นไหมมันจะได้แบบเป็นผงฟ้านะครับตรงนี้นะอ่าเราก็จะลองแยกดูก่อนครับเห็นไหมตัวสีม่วงก็จะได้แค่ผงฟ้านะครับกับเงินเซนีแค่นั้นเองนะครับผมฉะนั้นแล้วนะครับก็สำคัญมากๆว่าเราเนี่ยจำเป็นนะครับดันยากนั่นเองครับมันถึงจะ drop แบบพลังแฝงแบบนี้ถ้าเราได้พลังแฝงนะครับถ้ามันติดขายได้เราก็ไปขายก่อนนะครับช่วงนี้นะถ้ามันติดล็อกก็คือเอามาย่อยครับถ้าเราย่อยเห็นไหมครับสิ่งที่เราจะได้มานะเราจะได้ทั้งคริสตัลเขียวและลูกแก้วโซด้วยนะครับซึ่งลูกแก้วโซเนี่ยค่อนข้างหายากกว่าตัวคริสตัลเขียวนะครับเราก็ย่อยเลยครับปึ้งเห็นไหมเราก็ได้ทรัพยากรมาแล้วครับจากนั้นนะครับเราก็สามารถนำไปปลดปล่อยนะครับพลังแฝงออกไปได้ครับเห็นไหมครบแล้วนะครับนี่เราก็สามารถขึ้นสามดาวของอาวุธได้ครับเห็นไหมการขึ้นพลังแฝงเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่ามันจะได้แบบค่าตรงครับของอาวุธเข้ามาเลยครับก็คือผมเนี่ยเป็นอาวุธ เอ เอส พี ดี นะครับก็คือจะได้ Attack Damage นะครับแล้วก็ เอ เอส พี ดี แบบค่าตรงนะครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องทำสี่ดาวอยู่แล้วครับเพราะว่าเราก็ต้องเอาค่าตรงของค่าสถานะของตัวละครของเราเนี่ยเพื่อที่จะไปทำการ refine ต่อนะครับเพราะว่า refine เนี่ยมันเป็นค่าเปอร์เซ็นต์ยิ่งเราค่าตรงเยอะเวลาเรามีเปอร์เซ็นต์นะครับมันก็จะยิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับผมถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากจะได้จากการย่อยแล้วนะครับสมมติว่าเราย่อยหมดแล้วเนี่ยเราจะไปหาจากที่ไหนได้บ้างก็คือกาชาครับค่อนข้างสำคัญนะครับหัวข้อนี้กาชาเนี่ยที่เพื่อนๆนะครับไปฟาร์มนะครับที่เพื่อนๆไปฟาร์มมาแล้วก็ทำกิจกรรมของเกมนะครับเราก็จะได้เจ้าตัวเหรียญตาแมวแบบนี้ออกมานะครับซึ่งเหรียญตาแมวตรงนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับเราสามารถซื้อได้จากตลาดนะครับอ่าณปัจจุบันเนี่ยในราคาตลาดนะครับสองร้อยห้าสิบหกเพชรแดงนะครับตอนนี้ณปัจจุบันนะก็มีคนซึ่งไม่มีคนขายเลยนะครับทุกคนซึ่งมันเป็นของที่แบบว่าหายากจะจัดอ่ะเราก็เข้ามาที่ตลาดกลางก็ได้ครับและก็เข้ามาที่ตรงนี้นะครับคอยกิจกรรมเราก็เห็นตัวเหรียญตาแมวแล้วนะครับปกติคนจะไม่ขายนะอย่าไปขายนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นของที่ค่อนข้างสำคัญครับสำคัญอย่างไรครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เพราะว่าเหรียญนี้เนี่ยซึ่งใครที่มีเยอะนะครับก็เอาไปสุ่มซะเพราะว่ามันเป็นเหรียญกาชานะครับเราก็จำเป็นต้องเอาไปสุ่มนะครับแต่วิธีการหาเนี่ยหนึ่งแหละอย่างที่ผมบอกครับก็คือเราได้จากกิจกรรมอยู่แล้วนะครับในตัวเกมสองก็คือเราเนี่ยจะต้องไปแลกนะครับในตัวของร้านค้าได้ครับจะเป็นป้ายสีทองแบบนี้นะครับคูปองแลกกาชานะให้เราครับไปแลกกับพ่อค้าครับผมมันจะมีพ่อค้ากาชาปองอยู่ที่เมืองนะครับเราก็กดไปยังครับเดี๋ยวเขาก็จะวิ่งไปหานั่นเองครับเราก็จะสามารถนำไปแลกนะครับในส่วนของเหรียญแมวนั่นเองเพราะว่าในตลาดเนี่ยมันค่อนข้างเขาไม่ขายกันแล้วนะครับผมเพราะว่ามันเป็นของที่สำคัญณปัจจุบันนะครับเพื่อที่จะตามหาของและก็มาทำการปลุกพลังแฝงนั่นเองครับอ่ะเราเข้ามาที่ร้านนะครับกาชาแล้วก็ทำการแลกเลยครับปกติแล้วนะครับถ้าเราไม่ใช่สายเติมอ่ะอ่ะถ้าเราเป็นสายฟรีอ่ะเราก็จะเก็บไว้แลกตรงนี้แหละเรามีอยู่สามร้อยเจ็ดสิบหกใบเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับสามร้อยเจ็ดสิบหกใบนะ ปึ๊บอ่าอันนี้ก็คือถ้าเราเล่นฟรีอ่ะยังไงเราก็ต้องแลกเหรียญตาแมวอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ามันถ้าเก็บไปแลกของอย่างอื่นเนี่ยค่อนข้างเก็บยากนะครับเพราะมันใช้จำนวนเยอะเราก็ไปที่ร้านกาชาเลยครับเรามาร้านกาชานะครับเราก็จะสุ่มนะครับห้าโรเนี่ยก็จะใช้สองร้อยห้าสิบเหรียญตาแมวนะครับเราก็จะสุ่มไปเลย ก็พยายามนะครับ พกดวงมาด้วยนะเพราะ <laughs> ถ้าออกขาวแบบนี้คือไม่ดวงนะครับอันนี้คือดวงซวยนะมันก็จะมีสีม่วงนะครับสีอะไรต่างๆนานาให้เราด้วยถ้าเป็นสีม่วงเนี่ยมันก็จะเป็นโซนะครับอันนี้ไม่ออกโซนะมีแต่ออกคริสตัลเขียวนะครับเห็นไหมเต็มเลยนะครับแล้วก็ได้ตั๋วไปแลกตามแมวได้อีกครั้งด้วยเหมือนกันนะครับตรงนี้นะอันนี้แหละอันนี้คือวิธีการทำกาชาแบบสายฟรีนะครับถ้าสายเติมเนี่ยเขาก็จะเยอะอยู่แล้วนะครับในการสุ่มเนาะทีนี้เราสุ่มหมดแล้วนะครับเราก็จะเอาตั๋วเนี่ยไปแลกเหมือนเดิมครับเราก็จะทำวนซ้ำรูปกลับไปกลับมานะครับอย่างนี้แหละจนกว่าเราจะได้ของนะครับอ่ะเมื่อกี้เราก็ได้ของเลยนะเวลาเราสุ่มนะครับรายละเอียดอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอัตราการสุ่มครับอัตราการสุ่มเนี่ย เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับจะได้ตัวคริสตัลกับโซเลยนะครับเห็นไหมครับอ่าค่อนข้างได้ง่ายนะครับผมและก็ถ้าเราได้ในส่วนของอาวุธเนี่ยเราก็หาง่ายเลยนะครับก็เราส่วนใหญ่นะครับตู้สุ่มเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยเขาก็จะหาในส่วนของของบอสอยู่แล้วนะครับอ่าถ้าให้อธิบายในส่วนของของบอสเนาะอธิบายง่ายๆเลยครับของบอสเนี่ยมันจะทำการสุ่มนะครับทุกเวลาเลยเราจะเห็นเวลาตรงนี้นะครับเห็นไหมสองวันยี่สิบเอ็ดชั่วโมงอะไรแบบนี้นะครับก่อนที่จะมีการอัปเดตกาชานะครับภายหลังของเนี่ยมันก็จะทำการเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้นะถ้าเรากดดูนะครับให้เรากดดูที่รายละเอียดนะครับว่าของบอสตอนนี้เนี่ยถ้าเราสุ่มออกไปแล้วมันจะมีสายอาชีพของเราหรือเปล่านะครับผมถ้าไม่ใช่สายอาชีพของเราพวกอุปกรณ์เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปสุ่มนะเพราะว่าเอะอะอยู่ดีวันนั้นดวงดีขึ้นมาครับได้ของพวกของบอสนะครับแล้วมันไม่ตรงสายอาชีพนี่แบบ เซ็งเลยนะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้นะครับเราทีนี้นะครับโหมดต่อมาเนี่ยมันคือโหมดที่เราจะไปทำการออฟแมวนะครับนี่นะใครที่ยังไม่ออฟแมวก็ไปออฟนะครับก็เราจะฟาร์มปลานะตอนแรกนะครับถ้าเป็นเลเวลหนึ่งเนี่ยเขาจะออฟด้วยปลานะครับปลาอะไรครับปลาที่เราหาจากระบบในการจัดส่งของนะครับตรงนี้นะตรงนี้แหละนะครับเราจะใช้ปลาตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะมาออฟแมวนะครับในเลเวลหนึ่งถามว่านะครับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับถามว่าเอ้ยถ้าสมมุติว่าออฟมาแล้วมันไม่ได้ค่าที่เราต้องการนะครับเราจะทำยังไงไม่ต้องสนใจครับไม่ต้องสนใจค่าที่เราอยากได้หรือไม่อยากได้นะครับ แนะนำเลยนะครับในการออฟแมวเนี่ยคนส่วนใหญ่นะครับเขาจะเล่นในส่วนของเรื่องเลเวลนะครับเลเวลเนี่ยเป็นหลักนะครับผมเขาจะทำให้เลเวลให้มันได้ก่อนนะครับพอเลเวลมันถึงสูงแล้วนะครับหาทรัพยากรยากๆแล้วนะครับเขาก็จะไปรีหานะครับอ่าไปรีหาในส่วนของค่าที่เราต้องการนะครับเราสามารถคลิกดูได้นะสมมติว่าอาวุธของผมนะครับมันมีค่าออฟอะไรบ้างนะเลเวลสองเลเวลสามนะครับเห็นไหมครับ มันก็จะมีค่า strength agi อ่ะเราก็สุ่มหาเรื่อยๆได้ครับ วิธีการสุ่มเนี่ยมันก็จะ boost level ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตามดวงของเราแล้วกันนะครับผมอ่าเราก็สามารถสร้างตรงนี้ได้นะครับ กดสร้างนะครับผมนี่เห็นไหมมันจะเป็นคริสตัลแบบนี้ครับคริสตัลไฟ magic กับกับ magic คริสตัลตรงนี้นะครับสีฟ้ากับสีแดงนะตรงนี้นะเราก็สามารถ craft ได้นะครับ การ craft เนี่ยเราก็ต้องหาวัตถุดิบก็คือ ต้องไปทำการส่งสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ ไปหาดอกไม้ด้วยอ่าไปหาดอกไม้สีเขียวด้วยนะครับ วิธีการหาเนี่ยง่าย ๆเลยครับผมสมมุติว่าเราอยากจะหาดอกไม้เขียวนะ วิธีการหานะครับ อย่าไปหามั่วนะ เดี๋ยวมันจะหายากนะครับ ให้เราไปตรงคำว่าเก็บสะสมนะครับ แล้วให้เราเลือกสัตว์เลี้ยงนะครับ ตรงนี้นะ ที่มันจะได้นะครับ อย่างเช่นสัตว์เลี้ยงของผมนะครับอ่าเดี๋ยวผมชนิดของมันเนี่ยมันจะได้เยอะนะครับโบนัส skill เห็นไหมครับอืมมันจะได้เยอะนะ เวลาเราจะหานะครับ ตรงนี้นะ เอาละทีนี้นะครับผมถ้าสมมุติว่าเราอยากจะได้นะครับ ต้นไม้เขียวใช่ไหมครับนี่นะสิ่งที่เราจะตามหาก็คือตัวนี้ เราก็ต้องเลือกสัตว์เลี้ยงนะครับ ที่มันมีค่า skill ครับที่มันเป็นต้นไม้เขียวด้วยนะครับ เราถึงจะได้อ่ะตรงนี้เนี่ยเราไม่มีนะครับ เราก็ต้องไปหาสัตว์เลี้ยงก็คือไปจับนั่นเองครับ ไปจับสัตว์เลี้ยงที่มันมีต้นไม้เขียวครับ เราถึงจะได้ต้นไม้เขียวเยอะนะครับ เราถึงจะฟาร์มง่ายนะทุกคน สมมุติว่าเมื่อกี้ฟาร์มมาแล้วนะครับอ่าผมก็จะ craft ตัวนี้นะครับ ก็จะใช้ หก ชิ้นนะ เพื่อที่จะสุ่มหา orb นะครับ นี่เห็นไหมก็ craft ได้แล้ว หนึ่ง ชิ้นนะครับอ่าอันนี้ก็ craft หนึ่งชิ้นนะครับผมเห็นไหมอ่ะได้แล้ว อันนี้ได้น่าจะได้ หก แล้วนะ เมื่อกี้มันออกทีละสามนะครับ ผมจะ up ค่านี้นะครับ ขึ้นเป็นเลเวลสามแล้วกันนะครับผมผมก็จะใช้คริสตัลสีแดงครับ ปึ้งอ่ะมันก็จะเป็นเวลสามครับ อันนี้คือให้เรากดรับเลยครับ อย่าไปซีเรียสนะ ผมเล่นสายกายภาพแต่มันออก mage ให้ผมนะครับ อันนี้อย่าไปสนใจครับ เราเอาเลยครับ ขอแค่มันเป็นเลเวลต่อไปครับ เราค่อยไปรีหาอีกครั้งก็ได้ครับ อย่าไปซีเรียสนะครับผม และทีนี้นะครับ เราไปดูในส่วนของเรื่องของ Refine ครับ Refine เนี่ยจะเป็นของที่ทุกคนค่อนข้างที่จะบิวตอนสุดท้ายนะครับ อ่า พอเราทำทุกอย่างแล้วนะครับ ที่มันได้ค่าทุกอย่างแล้วเนี่ย เราค่อยมา refine refine เนี่ยมันจะบิวในเรื่องของค่าเปอร์เซ็นต์นะครับผม อย่างเช่น ถ้าผมจะบิวในส่วนของอาวุธนะครับ อาวุธเนี่ยมันก็จะได้ Physical Attack ใช่ไหมครับ และก็ เอ เอส พี ดี เปอร์เซ็นต์ในการที่เราจะบิวค่าสถานะของเราเนี่ยมันก็จะยิ่งเยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับผม ถ้าสมมุติว่าเป็น Attack กับ เอ เอส พี ดี นะครับที่ผมจะบิวเมื่อกี้ เมื่อกี้นะครับผม ถ้าสมมุติว่าเรา refine นะ สมมุติว่าเราจะ refine นะครับหนึ่งครั้งเนี่ย อ่ะ เอ เอส พี ดี นะครับของผมมันก็จะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยถามว่ามันยังน้อยอยู่นะครับณช่วงเริ่มต้นถ้าเรายังไม่ทำของเยอะๆนะครับ เราก็สามารถคูณดูได้ครับผม ถ้าเป็นแบบพื้นฐานนะครับผมเราลองเอา เอ เอส พี ดี แล้วก็เอาเครื่องคิดเลขขึ้นมาก็ได้ครับ เอ เอส พี ดี ของผมเนี่ยหนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด นะครับ เราคูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับเข้าไปนะ มันก็จะบวกแค่ สิบสอง หน่วยเข้ามาเองนะครับ เพราะว่ามันยังได้น้อยอยู่นะครับ คือค่าพวกนี้เนี่ย Refine เนี่ยเขายังไม่รีบทำเท่าไหร่นะครับผมเขาก็จะไปบิวเขาก็จะไปบิวนะครับในส่วนของพลังแฝงนะ เออในการอัปเกรดนะครับเลเวลของอาวุธเพิ่มขึ้นเยอะๆนะครับ อ่าอย่างเช่นสมมุติแบบนี้นะเราไป enchant นะครับอาวุธเนี่ยเราไป enchant แล้วปลุกพลังมันขึ้นนะครับอ่ะสมมุติว่าเรา enchant หนึ่งครั้งนะครับจาก สี่สิบห้า เป็น สี่สิบหก เนี่ยเห็นไหมค่าหน่วยค่าตรงของมันมันก็ขึ้นนะครับทีนี้เนี่ยเราต้องทำพวกนี้เนี่ยให้มันเป็นปลุกพลังไปให้ได้นะครับอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าปลุกพลังไปขั้นสองเนี่ยเราค่อยไปทำ refine ก็ได้นะครับผมหลักๆสำคัญก็คือทำเลเวลให้อุปกรณ์ของเราก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการเนาะอย่าเพิ่งไป refine นะครับเพราะว่า refine เนี่ยค่าเปอร์เซ็นต์มันยังน้อยอยู่นะครับเราอย่าเพิ่งไปซีเรียสนะเราเก็บค่าตรงไปเยอะๆก่อนนะครับเราค่อยไปหนึ่งก็คือถ้ามีการ์ดใส่ก็ใส่ไปก่อนได้นะครับอ่า refine เนี่ยเราค่อยมาทำทีหลังเพราะว่าเดี๋ยวการจัดส่งนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันเรื่องของการจัดส่งเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่ามันมีค่า stamina หรือพลังตรงนี้นะครับถ้าเรายิ่งไม่ลงกิจนะครับต่อวันเนี่ยเราจะได้ขวดตรงนี้น้อยมากๆและเราจะฟาร์มของฟาร์มทรัพยากรมาทำตัวละครเนี่ยได้น้อยมากครับผมเอาล่ะถ้าเป็นน้ำยาเนี่ยพลังชีวิตเนี่ยตรงนี้เนี่ยที่จะทำให้เราได้ทรัพยากรมาทำตัวเนี่ยมันหาได้จากไหนได้บ้างนะครับหลักๆเลยนะครับก็หนึ่งก็คือนะครับเราก็ต้องไปตีบอสนะครับเราต้องไปตีบอสมินิกับ เอ็ม วี พี นะพอเราตีเสร็จนะครับเราก็จะมาอย่างนี้ครับผมอ่ะสมมุติว่าพอเราตีเสร็จนะพอเราตีเสร็จเนี่ยเราก็ค่อยมากดรับรางวัลอย่างนี้ครับผมมันก็จะเป็นรางวัลเซิร์ฟเวอร์นะครับนี่นะถ้าเราตีตัวไหนนะครับในหนึ่งวันเนี่ยเราก็จะมากดรับนะครับเราก็กดรับอย่างนี้ครับอันนี้คือผมกดรับหมดแล้วนะก็คือบอส เอ็ม วี พี เนี่ยเวลามันเกิดนะครับให้เราไปตีนะเราถึงจะได้นะครับรางวัลในตรงนี้เห็นไหมครับ พี โอ ดี เนี่ยเรายังตีไม่ได้เนาะเราตีเนี่ยเราก็จะกดรับเราก็จะได้ขวดพลังงานนะครับตรงนั้นเนี่ยเพื่อส่งสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยไปฟาร์มทรัพยากรนั่นเองครับอันดับเซิร์ฟเวอร์ก็เหมือนกันครับเราก็สามารถมากดรับได้นะครับในบอสแต่ละบอสที่เราลงนะครับผมนี่นะตรงนี้นะครับประมาณนี้นะเราก็ต้องลงนะครับในส่วนของบอส เอ็ม วี พี เนาะและจากนั้นนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องได้เนี่ยก็คือในส่วนของนี่ครับเหตุการณ์จันโลหิตครับที่เราจะต้องลงนะครับ ตรงนี้เนี่ยเรามีเวลาเราลงเลยนะครับไม่จำเป็นว่าต้องลงสามครั้งต่อวันลงทุกครั้งก็ได้นะครับพอเราตีบอสเสร็จมันจะมีกล่องสมบัติเปิดออกมามันจะมีโอกาสได้ขวดพลังงานชีวิตครับพอเราได้ขวดพลังงานชีวิตเราก็จะฟาร์มทรัพยากรได้เยอะใช่ไหมครับอ่าเราก็จะไปบิวในส่วนของเพชรแดงก็ได้ด้วยนะครับเราก็จะมีโอกาสในการทำตัวละครเนี่ยได้เยอะมากขึ้นนั่นเองครับอันนี้ก็คือระบบในการทำตัวหลักๆเลยนะครับที่ผมมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะหลายๆคนนะครับใครที่ยังเล่น Ragnarok Rebirth อยู่ก็ยังเป็นเกมที่มีเสน่ห์อยู่เหมือนเดิมนะครับ Ragnarok ที่เรารักนะทุกคนนะโอเคครับผมก็ฝากไว้แค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ